มาครับอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ Ora Goodcat นะทั้ง Pro Ultra แล้วก็ตรงนู้น จี ที อ่าอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาก่อนเลยราคาดีงามมาก ราคาเริ่มต้นในรุ่น Pro เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในรุ่น Ultra นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น จี ที นู่นตัวนู้นนะครับ น้องแมว ตัวซิ่งอยู่ที่ หนึ่งล้าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกันนะเราเปิดมาด้วยราคาก่อนเลยสำหรับในเรื่องของการดีไซน์ภายนอก บอกเลยนะครับเป็นเสียงเป็นเป็นเสียงเดิมว่า ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แต่ว่าในเรื่องของ ดีไซน์ strip สีนะครับ ในตัวของ จี ที จะมีการเปลี่ยน strip สีนะครับ จากสีแดงเป็นสีเหลืองรอบคันภายในและภายนอกรวมไปถึงปั๊มเบรกด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ทั้งสองรุ่นได้แบตเตอรี่เท่ากันที่ ห้าสิบเจ็ด ประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ก็เหลือในตัว Goodcat เองก็จะเหลือวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ โล แล้วก็ตัวนู้นตัว จี ที จะวิ่งได้อยู่ประมาณ ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ โล อ่า เพราะว่าตัวนั้นมันแรงกว่า torque เยอะกว่า ก็คือทำให้อ่าความจุของแบตเตอรี่ในการชาร์จเนี่ยวิ่งได้สั้นลงนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกจุดหนึ่งชัดเจนชัดเจนเลย อ่าพอเปิดเข้ามาดูภายในแล้ว คันเกียร์ไม่ใช่คันเกียร์เรียกว่าปุ่มเกียร์นะครับ จากตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยที่เคยเป็นปุ่มหมุน toggle switch เนี่ยอ่าไม่ใช่ toggle switch นะครับ เป็นปุ่มหมุนเกียร์ ย้ายมาแล้วนี่มาอยู่คันเกียร์ด้านขวา เหลือแค่อันนี้ก้านเดียวนะครับ เป็นควบคุมเกียร์นะครับแล้วก็ ด้านซ้ายอ่าด้านซ้ายก็จะคุมทั้งหมดทุกอย่าง ปัดน้ำฝนนะครับอ่าไฟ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 หน้าออโต้ไฟเลี้ยวนะครับ รวมไว้หมดทุกอย่างเลย หน้าจอขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะประมาณความยาวประมาณ สิบเจ็ด นิ้วด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะถ้าถ้าวัดเฉพาะจอก็จะประมาณ เจ็ด นิ้วด้วยกันนะ ทีนี้เรื่องของภายในห้องโดยสารเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสี two-tone โทนเดียวกับ อ่าตัวรถเป็นสี hazel แล้วก็ตัว ตัดกับสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวของเป็นตัว Ultra นะ คิดว่าตัวนี้จะเป็นตัว Ultra เพราะว่า อ่าดูจากกันชน ดูจากกันชนถ้าในตัวของ รุ่น Pro รุ่น Pro จะไม่มีเซ็นเซอร์ หก จุดด้านหน้านะ แต่ตัวนี้มีตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวตัว Ultra นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัว Ultra เองเนี่ย มีคนดูอยู่พอสมควรไม่เป็นไรนะ แต่ว่าสีจะต่างกันนะครับ เรื่องของภายในห้องโดยสารเอง ห้อง ห้องสัมเก็บสัมภาระก็ยังเท่าเดิมนะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์อย่างชัดเจนมากนักนะครับสำหรับตัวของ เอ่อ Goodcat ในเวอร์ชันนี้นะ สิ่งที่เห็นชัดๆนะก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่ง ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือ Vehicle to Load นะครับ วี ทู แอล ก็คือการภาคจ่ายไฟจากตัวรถออกมาที่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในต้องใช้ปลั๊กในตัวของ อ่า ดี ซี Type ทู เป็นช่องช่องใช้ ทู จ่ายออกมาให้กับปลั๊กนะครับ ได้กำลังไฟสูงสุดอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย วัตต์นะ หรือประมาณ สาม สาม กิโลวัตต์โดยประมาณนะครับสำหรับใช้งาน เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยรวมนะครับ นี่ก็เป็น ทั้งหมดทั้งมวลของ Goodcat และ Goodcat จี ที ในเวอร์ชั่นประกอบประเทศไทย